ช่วงธันยเดช Kickdown กับปั๊มธันยเดช
รถติดอาจท้อแท้ครับ แต่หากว่ารอรักแท้อย่าไปท้อถอยนะครับ ธันยเดช Kickdown ครับสัปดาห์นี้ผมยังคงนั่งอยู่ใน Nissan Kicks e-Power นะครับ หลังจากได้รับการอนุเคราะห์จากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยได้นำมาทดลองใช้กันราวๆ1สัปดาห์ ต้องบอกว่าความประทับใจของ Nissan Kicks e-Power กับการได้ทดลองราวๆ1 week เนี่ยก็ต้องบอกว่า 1 คืออัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งที่อย่างที่เรียนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ อัตราเร่งที่ดีแต่ว่าไม่ได้กระชากจนหน้าขมำนะครับ ที่สำคัญเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยหลายคนมองอ้าวเป็นรถขับไฟฟ้าเติมน้ำมันแล้วมันจะประหยัดเหรอนะครับลองขับมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะทำตัวเลขได้ราวๆ 17 ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกับการใช้รถที่มีอัตราเร่งแบบนี้นะครับขณะที่จังหวะ kickdown ลองแล้วเหมือนกันนะครับ ePower คันนี้กับ Nissan Kicks เนี่ยต้องบอกว่าจังหวะ kickdown ในเส้นมอเตอร์เวย์ที่เขาใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 120 เนี่ยจังหวะกดคันเร่งจาก 80 ขึ้นไปถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาราวๆ 5 วินาทีโอ้โห ต้องการความแรงก็สั่งได้ดังใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับกับรถพลังไฟฟ้าขับเคลื่อนไฟฟ้า 100% ในยุคที่สถานีชาร์จ โดยเฉพาะต่างจังหวัดบ้านเราเนี่ยยังมีไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น Nissan Kicks ตอบโจทย์ในจุดนี้กับธันยเดช Kickdown ในสัปดาห์นี้ครับ